ไทยคม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีไทยคมค่ะหวยออกวันนี้ค่ะห้าเก้าถูก
ถึงก่อนนะครับโซนสิบสี่ขายโซนสิบสองซื้อไทยคมนะ
โอเคอ่ะใกล้ๆกันสิอุ้ยอ่ะขึ้นมา
ประมาณนี้นะจะไม่ไปไหนหรอกอยู่อยู่แถวนี้นะ
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม ได้หลายงวดเลยใช่ไหมพี่ไทยคมอ่ะ
ก็เลขท้าย
งวดสิบสองงวดสิบสี่
ก็เลขท้ายสองตัวก็ขึ้นเงินไปก่อน
สิบสี่อ่ะ
สิบสี่
หวยสองตัววันนี้ออกสิบสี่
แล้วก็ใกล้ใกล้ใกล้สิบสองก็ซื้อเลขท้ายสามตัว
ไม่รู้ว่าอาจารย์นิพนธ์ใบ้หวยเลขท้ายสองตัวนะเนี่ย
ซื้อไป เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆยังไม่ออกรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
วันที่หนึ่งรอ
งวดนี้หนึ่งสี่เลขท้ายสองตัว
รอรอนานโอ้ยจะซื้อหลายงวดกว่าจะออกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ อ่ะมาดูเทคนิคนิดนึง
ทำเป็นเล่นไป
ทำตามระบบนะครับ
เออ
Day แท่งเขียวนะฮะ
อืม
ก็ Day แท่งเขียวนะฮะ
ค่ะ
อยู่ในกรอบของแนวรับนะฮะ ก็ลุ้นไป สัปดาห์หน้า เก้าแปดเจ็ด
อืม
นะฮะเก้าแปดเจ็ด
ค่ะ
ลุ้นไปเก้าแปดเจ็ดนะครับ
อืม
ลุ้นไปเก้าแปดเจ็ดแล้วก็ค่อยไปปิดนะฮะอันนี้เขาเล่นเล่นแบบ sideway นะฮะกรอบล่าง long
ค่ะ
กรอบบน short นะหรือเป็นแนวต้านเนี่ย
อืม
แนวต้านนี้ก็ได้นะครับแนวต้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผ่านเก้าแปดสองขึ้นไปก็ไปดูที่แนวต้านตรงนี้นะฮะเก้าแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดนะครับ
อืม
ดูสั้นๆก่อนนะฮะ อ่ะเราต้องดูนะครับว่า ของเราของเราเป็นแท่งเขียวนะขณะที่คืนดาวโจนส์ลบ
อืม
เจ็ดร้อยหกสิบสี่ฟิวเจอร์ลบอีก
ค่ะค่ะ อืม
สามร้อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเราแยกกับดาวโจนส์ชั่วคราวนะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราต้องแยกจากดาวโจนส์เพราะฉะนั้นการเอาปัจจัยมาใช้ในการลงทุนน่ะไม่ใช่ปัจจัยดาวโจนส์นะฮะ
ค่ะ
อ่าเมื่อเช้าเห็นไหมครับมีการพรวดลงไปสุดท้ายก็พี่บอกว่ามันมันก็ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมามันไม่เกี่ยวกันนะบางครั้งเกี่ยวบางครั้งไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้เริ่มไม่เกี่ยวเริ่มแยกเพราะว่าอเมริกาเขา
อืม ค่ะ
กำลังกังวลเรื่อง recession ใช่ไหม
ค่ะ
recession แปลว่าเศรษฐกิจติดลบของเราปีหน้าโต สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นต้องมีเหตุผลนะฮะ อย่าเอาไปพันกันถ้า
อืม
อเมริกาเขา recession แล้วเรา recession ด้วยนั้นเราควรจะลงด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ของเราเราโต สามจุดเจ็ด ของเขา recession ไม่รู้ว่าเขาจะติดลบเท่าไหร่นะเขาคาดว่า recession นะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นของเราก็ควรจะขึ้นนะฮะก็เป็นหุ้นพื้นฐานทั้งหลายแหล่นะครับ
ค่ะค่ะ
มาดูไปวันนี้ลองดูตัวนี้นะฮะ
อืม
อันนี้เป็นเรียกถือมานานแล้วแล้วมันขึ้นต่อยอดไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วมันก็เริ่มทำตูดอะไรเงี้ยเราใช้หัวตูดนะ
อืม
ซี พี เอ็นนะฮะ
ค่ะ
คือเราจะไม่ซื้อหุ้นที่มันขึ้นนะฮะแต่พอมันลงมาเราก็ดูว่าอ่า ตัวนี้ยังไม่ใช่หัวเพราะว่ารุ่นเยอะใช่ไหมฮะ ลงมาแถวนี้นะครับเราก็มีสัญญาณซื้อเป็นแท่งเขียวอันนี้เราซื้ออย่างเงี้ยก็เรียกซื้อที่ตูดนะ ซื้อที่ตูดเป็นตูดเราซื้อนะฮะ อย่างน้อยก็ขึ้นไปที่ที่กรอบเดิมเจ็ดสองห้าสิบแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ run ไปเรื่อยๆ run ไปเรื่อยๆ mark stop loss ไว้นะฮะ
อ๋อ
ก็ถ้าหลุดหกแปดห้าสิบก็ก็ถือว่าหลุด stop loss นะฮะ ตรงนี้ทำ high ทำ high นะครับแล้วก็ หลุดเจ็ดเอ็ดลงมาก็แสดงว่าเป็น sideway ขึ้นไปก็อย่างมากก็ชนที่เดิมแล้วก็ย่อใหม่นะ
ค่ะ
ก็ก็เล่นไปตามเนี้ยนะครับ
อืม
คาดหวังอะไรมากไม่ได้ส่วน
ใช่ค่ะ เออ
ส่วนตัวที่เบรกแล้วก็เป็น เป็น จี พี เอส ซี นะ
ค่ะ
จี พี เอส ซี นะครับแล้วก็ run trend ละนะฮะ เบรกแล้วนะฮะ time frame week นะฮะเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ time frame มันกำลังจะนะกำลังจะเป็นขาขึ้นเห็นไหมฮะ เอ บี ซี ดี ลบ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ประมาณอีก ต้นปีเป็นขาขึ้นนะครับแท่งเทียนสวยงามนะฮะ เดือนที่สองละจะเป็นเดือนที่สามนะครับ แนวต้านก็จะอยู่ที่โอ้ ต้านแรก เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ต้านต่อไป แปดสิบ นะ รับล่ะแนวรับมาดูแนวรับเล็กๆหน่อยนะ เจ็ดสิบเอ็ด สองห้า นะฮะ
ค่ะ
นะครับก็อันนี้ก็เรียก run trend ละนะฮะอันนี้แท่ง break ครับ volume เยอะนะครับ confirm การขึ้นอยากอยากจะขึ้นเร็วนะขึ้นเร็วหุ้นปั่นนะฮะต้องขึ้นย่อย่อขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยทำแบบเนี้ยจะตายไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวหนึ่งที่รอดไปละก็เหลือ บี กิม
บีกิม
อ่า บี กิมเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ อ่าถ้านับตรงนี้ก็
ค่ะ
A B C ครบละ A B C แล้วล่ะนะฮะ รอการเบรกสามเก้าสองห้านะฮะ นะครับ วันเบรกต้อง volume เยอะนะฮะ วันนี้ break volume เยอะไหมฮะสามเก้าเจ็ดห้านะฮะ ปิดสามเก้าสองห้าอ่า stop ปิดต่ำกว่าสามเก้าสองห้าเล่นง่ายนะครับห้าสิบตังค์เองนะฮะ ซื้อให้เสร็จ คือเราจะซื้อตอนข้างล่างก็ได้ หนึ่งล้านบาทซื้อแถวนี้ ซื้อห้าแสน ซื้อลดลงนะถ้าไม่ซื้อจากข้างล่างข้างบนเขาแค่ซื้อน้อยลง
ค่ะ
แค่นั้นเองนะส่วนเซ็ตจะเป็นยังไงก็
ค่ะ
ว่าไปตามเซตนะเรื่องของเซตไปนะเซตก็คือ ทีเฟกนะฮะก็เป็นมองขึ้นสัปดาห์หน้านะฮะ
อืม
แล้วก็อาจจะไปรอปิดที่เก้าแปดเจ็ดอาจจะมีย่อมีอะไรนะฮะแล้วก็ดูต่ออีกสองสัปดาห์ก็อาจจะเห็น ถ้าเห็นเก้าเก้า เก้าเก้าอ่ะหรือ หนึ่งพัน เนี่ยนะก็แสดงว่าจะเกิด
อืม
January effect นะครับ
ค่ะอ่ะ
แล้วก็ไปขายสักกลางๆเดือนมกรานะครับ
อ่ะ
คุณก็เลือกเนี้ยตามรายตัวที่ให้ไปนะครับ Delta เค ซี อี ไฮฮาน่า เค ซี อี ก็รอลงมานะฮะ
อืมระยะ
นะครับรอรอลงรอลงอันนี้รอรอปรับฐานลงมาดู เค ซี อี นิดนึงนะฮะ พวกนี้มันจะไม่สวยเท่ากับหุ้นที่เป็น domestic play นะนะครับ
ค่ะ
แต่มันแค่แสดงว่ามันทำ bottom ไปแล้วนะฮะทางนี้ยังยังแดงอยู่เนี่ยก็รอได้นะฮะ อ่าแนวรับ สี่หกเจ็ดห้า นะฮะหรือ สี่หก นะครับ สี่หก สี่หกเจ็ดห้า นะครับ volume น้อยกว่านะฮะ volume ต้อง อ่าต้องน้อยกว่าสักหกร้อยล้านนะฮะ นะครับอ่าถ้า volume น้อยกว่าเนี่ยนะฮะสี่หกแล้ว volume สัก สามร้อย สองร้อยก็เป็น ก็เป็นสัญญาณซื้อนะฮะก็เข้าไปซื้อได้นะฮะ time frame week บอกว่าให้ถือได้นะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ถือได้ละนะครับ time frame month ก็บอกว่าขึ้นไปก็ต้องเล่นรอบอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นไปห้าเอ็ดก็ขึ้นไปเพื่อเบรกเลยนะเบรกไปก็จ้องขายห้าห้าอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่จะไม่แข็งเหมือนหุ้นที่เป็นหุ้นที่เป็น domestic play อย่าง
ค่ะ
อย่างตัวของแมคโครหรือ หรือ ซี พี แอล เนี่ยมันจะแข็งกว่านะครับ พูดกับก็ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ ปรินซีกับกลับไปแซบได้หรือเปล่าคะปรินซี
เป็นตัวเล็กอยู่นะฮะเป็นตัวเล็กเข้าใจนิดนึง สะสมได้นะฮะแต่ต้องให้แต่ให้หุ้นใหญ่เขา
แต่แซบไม่ได้
ทำ January effect ให้เกิดอารมณ์ก่อน
ค่ะ
ครับแล้วหลังจากนั้นหุ้นเล็กพวกนี้มันจะวิ่งเข้านะจะวิ่งเข้าไป
อืม
คำว่าแซฟเนี่ยไม่ถึงว่าต้องขายเมื่อมันมีแนวโน้มลง
ขายบน
ขายบนไม่ใช่ขายล่างนะฮะ
อืม อืม
นะครับ
ได้ได้
ตอนนี้จะสังเกตว่าหุ้นเล็กอ่ะที่เล่นโดยคนไทยอ่ะนะฮะหรือเป็นหุ้นที่มี
ค่ะ
market maker มันจะโดนขายกันทุกตัวเลย
อ่า
อ่าผมคิดไปเรื่องของภาษีเรื่องของอะไรก็ว่าไปนะฮะมันจะมีปัญหากันทุกตัวนะฮะ ที่ที่สอดแทรกเข้ามานะฮะ
อ่า
แนวรับก็คือถ้ามันหลุดอะไรวันนั้นจำได้นะตัวเนี้ย อ่านะครับถ้ามันหลุดตรงนี้เราต้องระวังนะครับห้าบาทเจ็ดสิบห้านะฮะ
อ่า
ปิดต่ำกว่าห้าบาทเจ็ดสิบห้าต้องต้องระวัง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาในเขตอาจจะลืมว่าอันนี้ อันนี้เรียกว่า divergence นะ นะครับแล้วเป็นขาลง
ค่ะ
time frame week แล้วนะฮะแสดงว่า
อืม
มันบอกว่าอยู่โซนต่ำนะครับอยู่โซนต่ำแล้วนะฮะก็ห้าบาทห้าสิบก็น่าจะมีการ
ค่ะ
rebound แล้วถ้าอยากจะขายก่อนก็ขายที่หกบาทอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะส่วนทางด้าน ซี เค พี Power ซื้อได้ยังคะ
ซี เค พี Power รอบนี้ไม่ได้อยู่
ฝั่ง YouTube
ไม่ได้เลือกเลย
ฝั่ง YouTube ถามอ่าฝั่ง YouTube ถามยัง
รอบนี้ไม่ได้เลือกเข้ามานะครับเพราะว่าไม่มีการประมูลพลังงานน้ำเลยเลยนะฮะก็เลยไม่ได้เลือกเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูว่าก็ไม่เล่นเลยนะฮะแล้วก็นานนะ
อืม
ก็
ค่ะ
ก็ไปบีกิมไป ที พี เอส ซี ไหมนะฮะ
อ่าอ่าเอาตัวใหญ่ไปก่อน
ถ้าต่ำแล้วไม่เล่นอ่า ก็ต้องรอก่อนว่า เดี๋ยวถ้ามีสัญญาณทางเทคนิคก็ค่อยว่ากันนะฮะ
อืม ค่ะ
time frame month แล้วก็เริ่มลงมาเนี่ยถึงศูนย์เนี่ยจะตัดศูนย์เนี่ยรอก่อนไหม รอนิดนึงรอให้เล่นก่อนนะครับ
ค่ะอืมอืมก็รอให้เล่นก่อนส่วนหุ้นอ่าค่ะค่ะได้ค่ะอ่าประมาณนี้นะฮะ
รอให้เล่น หุ้นอะไร หุ้นอะไร
อ่าหมดแล้วละ ซี เอส บี จี ไอ
ซีเอสนะก็เป็นหุ้นเล็ก
ก็เป็นอันเดิม อ่าซี เอสอ่าหุ้นเล็กก็ยังรอ
หุ้นเล็กก็เราเล่น เราเล่นไปรอบนึงแล้วจำได้ไหมฮะ
อ่าต้องรออ่า
อ่าแล้วเราก็ต้องรอละนะรอมาแนวรับก็อยู่ตรงนี้นะครับสามแปดสองนะฮะ ลงมาก็ดูว่ามี
อ่า
volume ไหมไม่มี volume ไหมนะครับ ถ้าไม่มี volume ก็แนวนี้นะฮะ
อืม
ก็จะหลุดลงมาต่ำก็ได้ไม่เป็นไรนะนะฮะก็เป็นหุ้นเล็กนะฮะ
ค่ะ อืม
ลงไม่มี volume ก็ก็ซื้อนะฮะ แต่ตอนนี้อย่าพึ่งนะครับยังแดงอยู่เลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยังแดง
อืม
time frame week ยังแดงอยู่ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งซื้อได้รอ
รอก่อนนะ
นะครับ รอก่อนรอก่อนนะยังไม่มีสัญญาณหักหัวขึ้นเลยเล่นตรงนี้ก็เล่นแค่
ค่ะ
rebound เห็นไหมฮะ
อืม
เล่นแค่ rebound นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเลือกไว้
ค่ะ
หลังจากที่หุ้นใหญ่ขึ้นไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
หุ้นเล็กที่มาก็เชื่อว่า ซี เอช ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเล่นขึ้นมา
ค่ะ
เหมือนกันนะฮะ
ถ้าใครชอบก็ต้องต้องรอข้างล่างซื้อสะสมไปเรื่อยๆถ้าคนชอบหุ้นตัวเล็กใช่ไหมฮะ
วี จี ไอ เนี่ยจะเหมือนเป็น
อืม
top pick ของของ นักวิเคราะห์ คิว ไอ คิว พี เลยนะ
ค่ะ
คือคือเชียร์มาจากที่ต่ำแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยสองเดือนละนะฮะ
อืม
time frame week เนี่ยก็ยืนยันแล้วเหลือแค่การผ่านตรงนี้ฮะเนี่ย การผ่านห้าบาทสี่บาทห้าหกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะยืนยันขาขึ้นนะฮะนะครับยืนยันขาขึ้น การยืนเหนือนะครับสี่บาทสามสิบอ่ะเราไม่หลุดลงมาเนี่ย ก็ยืนยันการขึ้นที่จะไปทดสอบห้าบาทนะครับ time frame day ก็เปลี่ยนแนวโน้มละเปลี่ยนไปขาขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าระยะยาวไปขาขึ้นนะครับ time frame day ต้อง overbought ครั้งที่หนึ่งให้ได้ก่อนนะ อันนี้แสดงว่ากลับเปลี่ยนไปขาขึ้นละ time frame ใหญ่เปลี่ยนไปขาขึ้นละนะฮะจากที่มีปัญหามาโดยตลอดนะ กำลังจะเริ่มเปลี่ยนไปขาขึ้นนะฮะพร้อมกับ โอ บี วี เห็นไหมฮะสีม่วงเนี่ยที่เข้ามานะ
อ๋อ
นะครับปรับฐานมาก็เป็นย่อย่อซื้อแต่นี่ครบขึ้นมาครบ cycle หรือยังนะฮะ หนึ่งสองนะฮะเป็นหนึ่งสองสามอยู่ย่อก็ดูตรงนี้นะครับซีเรียสคือห้ามหลุดสี่บาทยี่สิบสี่ นะครับไม่หลุดสี่บาทยี่สิบสี่ก็ถือต่อไปได้เรื่อยๆนะ
ค่ะอืม ได้ได้ค่ะอ่ะ ก็ตามนั้นนะฮะอ่ะเสร็จปิดแล้วนะฮะก็ ยืน ลบไปหนึ่งจุดสองเจ็ด
ทองคำเรามองเป็นถือ short นะครับมองเป็น short อยู่ถือ
นะ ค่ะ อืม
short ก็คือเป็นลงแล้วล่ะลงไปก็ถ้า
เป็นช็อต
ถ้าพูดแบบคร่าวๆก็ลงพันเจ็ดเงี้ยคร่าวๆลงพันเจ็ดแต่รายละเอียดจะเด้งไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
จะเด้งขึ้นไปหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์พันแปดไหมอันนั้นรายละเอียดแต่สุดท้ายจะลงไป
ค่ะ
โซนโซนพันเจ็ดนะฮะเป็นโซนลงละ
เด้งชัดเด้งช็อตนะฮะ
อ่าเป็นเด้ง short stop loss หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะ
หนึ่งแปด
เด้ง short stop loss หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะ
หนึ่ง ทองคำนะฮะ
ครับ นะก็ประมาณนี้
ตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า spot ฮะหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า
แล้ว short มาสองวันแล้วแหละตั้งแต่วันแรกที่มันลงแล้วก็ short แล้วนะแต่วันที่ขึ้นไปหนึ่งแปดสองสี่ก็มีโพสต์ว่าว่าเป็นแนวต้านใหญ่แล้ว เป็น short
อืม
นะ
อืมได้ค่ะพี่นิพนธ์
อ่ะทีเฟกก็ใครลองมาถือข้ามนะฮะ
ค่ะ
นะครับถ้าใครจะเสี่ยงข้ามก็ดูเก้าแปดเจ็ดวันวันจันทร์นะ ก็ลองน้อยหน่อยนะเพราะยังไม่ไปไหนหรอก <laughs> เดี๋ยวก็เหวี่ยงลง
ค่ะ เออค่ะค่ะ
ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ตามที่นิพนธ์กันในเรื่องราวทองคำนะคะก็เป็นเด้ง short นะคะสำหรับลงทุนจะเทรดทองคำค่ำคืนนี้นั่นเอง